ถึงแม้จะเพิ่งรู้จักกัน แต่มีนายอมรับกับตัวเองว่าชอบชิตไม่น้อย ด้วยความสุภาพอ่อนหวาน แต่สิ่งที่สำคัญก็คือหน้าที่การงานอันมั่นคง บ้านเดี่ยวของเขาที่ผ่อนไว้ห้าปีแล้ว และที่สำคัญที่สุดก็คือการไม่ต้องขึ้นรถเมล์ รถแท็กซี่เวลาไปไหนมาไหน ชิตมีรถซีวิกที่สะดวกสบายไม่น้อย หากมีนาต้องการไปที่ใดชิตมักไม่ขัด ไม่ต้องพูดถึงการไปรับส่งถึงที่ทำงานทุกเช้าและเย็น ชิตยังไม่เคยอ้างโน่นนี่เลยแม้แต่ครั้งเดียว มีนาพอจะรู้จากเพื่อนของชิตว่าก่อนหน้าจะคบกับเธอ ชิตเคยมีแฟนอยู่ก่อนแล้ว แต่มีนาก็ไม่ได้ใส่ใจถือว่านั่นเป็นเรื่องของเขา ถึงแม้จะมีอยู่แล้วและยังคบหากันอยู่ แต่ตราบใดที่เธอไปไหนมาไหนสะดวก เวลาไปเที่ยวก็มีคนออกค่าใช้จ่ายให้ เธอคิดว่าจะแคร์ไปทำไม ตั้งแต่ครั้งแรกๆที่หย่อนก้นนั่งลงเบาะข้างคนขับ มีนาก็อดรู้สึกแปลกๆไม่ได้ เหมือนมีใครจ้องมองเธออยู่เสมอ บางครั้งดึกๆดื่นๆยิ่งเหมือนมีคนมาร่วมรถด้วย แต่ถึงกระนั้นเธอก็ชอบรถซีวิคันนี้ไม่น้อย เธอนำตุ๊กตาห้อยกระจกมองหลังน่ารักตัวใหม่มาแทนตัวเก่า เมื่อชิตไม่ว่าเธอก็นำตุ๊กตาตัวเล็กๆอีกหลายตัวมาวางบนคอนโซล ชิตเพียงแต่ยิ้มชอบใจเมื่อมองตุ๊กตาแต่ละตัวของเธอ ความสัมพันธ์คืบหน้าอย่างรวดเร็ว เธอชวนเขาไปที่ห้องเขาชวนเธอไปที่ห้อง พวกเขาผลัดกันชวนกันไปที่ห้องของอีกฝ่าย และความปรารถนาอันแรงกล้า ก็แผดเผาพวกเขาจนแทบควบคุมไม่อยู่ จากบนเตียงเปลี่ยนไปตามมุมต่างๆในห้อง ปลดปล่อยอารมณ์และร่างกายไปตามแรงปรารถนาที่โหมกระหน่ำ เมื่อความเหนื่อยล้าเริ่มเข้ามาเยือน หญิงสาวก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงกระซิบกระซาบ เบาะหลังพับได้นี่ทำได้อีกหลายอย่างนะคะชิต รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏบนใบหน้าชายหนุ่ม พวกเขาเคลื่อนย้ายไปยังเบาะหลังของรถยนต์ และกิจกรรมรักบทใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น ชิตดูจะตื่นเต้นและพึงพอใจกับประสบการณ์ครั้งนี้เป็นอย่างมาก ความเร่าร้อนและความแปลกใหม่ทำให้เขาแทบคลั่ง จากครั้งแรกนำไปสู่ครั้งต่อๆไป พวกเขาผลัดกันสร้างความสุข และเติมเต็มความปรารถนาของกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา เร่าร้อนและความปรารถนาที่เพิ่มขึ้น ทำให้พวกเขาทั้งคู่แทบหยุดหายใจ และเช้านี้ชิตมีธุระต้องทำแต่เช้า มีนาออกจากห้องพักและติดรถไปด้วย ทว่าเช้านี้รู้สึกบรรยากาศในรถเปลี่ยนไป เหมือนมีใครมองเธออยู่ตลอดเวลาแต่เธอไม่เห็น ถึงสถานที่นัดหมายของชิต ชิตบอกให้เธอรออยู่ในรถ เขาจะเข้าไปทำธุระที่บริษัทแห่งนี้ไม่นาน ที่จริงเขาชวนมีนาเข้าไปด้วยแต่เธอไม่อยากเข้าไป ชิตจึงติดเครื่องเปิดแอร์ไว้ข้างตึกสำนักงานแห่งนั้น มีนาระอาชิตมาสักพักใหญ่ก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย เธอจึงเอนหลังลงบนเบาะรถหลับตาลง และยกเข่าขึ้นชันกับคอนโซลรถ แต่แล้วเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เหมือนมีใครบางคนมาสะกิดหัวไหล่ของเธอ เธอลืมตาพยายามมองหาแต่ไม่พบอะไร จึงหลับลงอีกครั้ง ไม่นานนัก เธอก็รู้สึกเหมือนมีใครมาสะกิดเธออีกครั้ง มีนาคิดว่าคงเพราะเสียงอึกทึกครึกโครมจากด้านนอกมากกว่า จึงเอื้อมมือเปิดวิทยุไล่หาเพลงฟัง แล้วผ่อนลมหายใจยาวหลับต่อ คราวนี้เธอรู้สึกเหมือนมีใครมาดึงผมของเธอ เมื่อเธอลืมตาขึ้นและหันกลับไปมอง ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ เธอเอนศีรษะพิงกับกระจกรถและพาดเท้าไปทางเบาะคนขับแทน ไม่นานเธอก็สะดุ้งสุดตัวเมื่อพนักเก้าอี้ถูกกระชากไปด้านหลัง เท่านั้นไม่พอศีรษะเธอถูกดึงตามเอนไปทางเบาะแถวสอง อะไรกันนี่ มีนาตะโกนพลางข้ามไปเบาะแถวสองมองหามือที่ดึงผมผมของเธอ แต่ไม่พบอะไรเลย ก่อนจะกลับมาที่เดิมและพยายามจะเอนหลังลงนอน แต่ก็ถูกสะกิดอีกครั้ง คราวนี้ตามมาด้วยการกระชากเส้นผมเธออย่างแรง มีนาสบถคำหยาบออกมา และหันไปตบเบาะเสียงดังด้วยความฉุนเฉียว ทันใดนั้นเธอก็ถูกกระชากคอขึ้นอย่างแรง จนศีรษะกระแทกกับหลังคารถ โอ้ย มีนาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อมองไม่เห็นใครในรถเธอเริ่มหวาดกลัว หนทางแรกที่คิดได้คือจะออกจากรถ แต่เมื่อยื่นมือไปกลับเปิดไม่ออก มีนากระเถิบไปทางที่นั่งคนขับ กลับพบว่าเปิดจากทางคนขับไม่ได้เช่นกัน จู่ๆเพลงในรถเปลี่ยนเป็นแนวร็อก เสียงเบสกระแทกกระทั้นเข้าไปในอก ไม่ทันไรก็เปลี่ยนแนวนุ่มละมุนคลอเบาๆ มีนาเหมือนได้ยินเสียงคนหัวเราะตามมา มีนาคิดอะไรไม่ออก พยายามเปิดประตูรถทั้งสองด้านอีกครั้งก็เปิดไม่ได้ เธอย้ายไปเบาะแถวสองพยายามเปิดก็เปิดไม่ออก เสียงเพลงจากวิทยุกลับมาเป็นแนวร็อกอีกครั้ง แล้วรถก็เริ่มโยกไปโยกมา เหมือนคนดันรถอยู่ด้านนอกหลายคน มีนาตกใจมาก มึงจะยังไงกับกูมีนาตะคอก รถหยุดโยกและเสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงผู้หญิง มีนาเล่าทุกอย่างให้ชิตฟัง เขาขมวดคิ้วอย่างเคร่งเครียด แต่ไม่พูดอะไร วิชุดาเป็นหญิงสาวที่สวยเฉี่ยวเปรี้ยวมั่นใจ เธอเป็นดาวเด่นของคณะ เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆหลายคน ชิตเองก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาตกหลุมรักวิชุดาตั้งแต่แรกเห็น และพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อพิชิตใจเธอ ความสัมพันธ์ของชิตและวิชุดาดำเนินไปอย่างราบรื่น พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และวางแผนอนาคตร่วมกัน ทั้งสองร่วมกันผ่อนบ้าน ผ่อนรถยนต์และผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชิ้น ที่สำคัญกำลังจะแต่งงานกัน ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายถึงกับได้คุยกันและกำหนดฤกษ์ยามเตรียมไว้พร้อมแล้ว ทว่า ในทริปเที่ยวทะเลด้วยกัน วิชุดาเกิดเป็นตะคริวจมน้ำตายขณะเล่นน้ำทะเล ชิตเสียใจมากเป็นปีๆกว่าจะทำใจได้ ชิตเล่าเรื่องราวให้มีนาฟัง ชิตชวนมีนาขึ้นรถบอกว่าจะขับไปส่งที่บ้าน แต่มีนากลับหวาดกลัวไม่อยากขึ้นรถ ไม่มีอะไรหรอกน่าชิตพูด แต่ทันทีที่เขามองกระจกหลัง เขาก็เห็นวิชุดาสบตากับเขาทางกระจกหลัง ชิตตัวแข็งทื่อเหงื่อไหลซึม เขาไม่กล้าละสายตาจากกระจกหลัง ราวกับถูกสะกดจิต วิชุดาในกระจกหลังส่งยิ้มมาให้เขา ดวงตาของเธอว่างเปล่าไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆ มีนาสังเกตเห็นท่าทีแปลกไปของชิต เธอถามเขาด้วยความสงสัย ชิตเป็นอะไรหรือเปล่า ชิตไม่ตอบเขาจ้องมองวิชุดาในกระจกหลังด้วยความหวาดกลัว เขาพยายามจะพูดแต่เสียงของเขากลับแหบแห้ง มีนาเริ่มรู้สึกถึงสิ่งปกติ เธอหันไปมองกระจกหลังแต่ไม่พบอะไรเลย ชิตคุณเห็นอะไร เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ชิตไม่ตอบเขาเบนสายตากลับมามองมีนา แววตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัว วิชุดา เธอกลับมาแล้ว เขาพูดด้วยเสียงกระซิบ มีนาขนลุกซู่เธอไม่เข้าใจว่าชิตกำลังพูดถึงอะไร แต่เธอก็รับรู้ได้ถึงความน่ากลัวที่แผ่ซ่านอยู่ในอากาศ เราไปจากที่นี่กันเถอะมีนาพูด เธอพยายามจะเปิดประตูรถแต่ก็พบว่ามันถูกล็อก ชิตสตาร์ทรถและเหยียบคันเร่งออกไปอย่างรวดเร็ว เขาขับรถด้วยความเร็วสูงราวกับกำลังหนีอะไรบางอย่าง มีนากำลังหวาดกลัวเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชิต และเธอไม่รู้ว่าเขากำลังจะไปที่ไหน รถวิ่งไปตามถนนที่มืดมิด เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มท่ามกลางความเงียบสงัด มีนาหันไปมองชิตเขาจ้องมองถนนข้างหน้าด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ทันใดนั้นมีนาก็เห็นเงาตะคุ่มตุ่มอยู่บนถนนข้างหน้า เธอเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ชิตระวัง เธอตะโกน ชิตหักพวงมาลัยหลบอย่างกระทันหัน รถเสียหลักและหมุนคว้างก่อนที่จะพุ่งชนเข้ากับต้นไม้ข้างทางอย่างแรง มีนาหมดสติไป เมื่อเธอรู้สึกตัวอีกครั้งเธอก็พบว่าตัวเองติดอยู่ในซากรถ เธอพยายามจะขยับตัวแต่ก็รู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่าง เธอหันไปมองชิตเขาหมดสติเช่นกัน แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เธอเห็นวิชุดานั่งอยู่ที่เบาะหลังเธอกำลังจ้องมองมีนาด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัว